สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวัน ผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ พร้อมทุ่มกว่าพันล้าน แอตมาดริดเล็งสอยดาร์วิน นูนเญซจากลิเวอร์พูล โดยข่าวนี้ครับแอตเลติโกมาดริดสโมสรชั้นนำในศึกลาลีกาสเปนกำลังชั่งใจยื่นข้อเสนอเงินราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทให้ลิเวอร์พูลพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยมาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ตามรายงานจากเบนเจคอบผู้สื่อข่าวฟุตบอลคนดังเมื่อวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลนะครับพร้อมจะพิจารณาขายนูนเญซช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่หัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับทำผลงานน่าผิดหวังในฤดูกาลปัจจุบัน ล่าสุดเนี่ยเพิ่งทำได้แค่ เจ็ด ประตูเท่านั้นครับจากการลงเล่นรวมกันกว่าทุกรายการ สี่สิบ นัด ขณะที่หงส์แดงก็หวังทำเงินจากการขายนูนเญซเพื่อเอามาซื้อกองหน้าคนใหม่ฮะทางนี้นะครับนอกจากตราหมีแล้วนูนเญซยังคงเป็นที่หมายปองของอัลนาเซอร์ยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดิอาระเบียอยู่เช่นกันครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ